อย่างที่บอกว่าเราต้องปรับเข้าสู่ survival mode ซึ่งทุกคนที่เป็นผู้นำหัวหน้าองค์กรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แน่นอนว่าเราต้องมีทีมในการจัดการคน ซึ่งคนเนี่ยในองค์กรเราก็มีหลาย generation ความขัดแย้งในองค์กรมันก็มี เราจะทำยังไงที่จะสร้างแรงจูงใจให้ทีมอะค่ะไปตามเป้าหมาย ซึ่งมันอาจจะเป็นเป้าหมายตอนนี้เป้าหมายที่เปลี่ยนไปเพราะเราต้องรอด เราจะมีการจูงใจแล้วก็บริหารจัดการคนเหล่านี้ยังไงคะพี่แท็บ
ข้อดีของวิกฤตตอนนี้คือเรื่องนี้รู้ไหมหนึ่งในข้อดีมากๆเลยของสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่กับประเทศไทยตอนนี้คือเรื่องนี้
อืม
พอคนเราเริ่มเห็นชัดๆแล้วว่าสิ่งที่เป็นอยู่เนี่ยมันกระทบกับชีวิตของเขาจริงๆผู้คนเนี่ยเริ่มกลัวแล้วว่าเฮ้ยมันจะอนาคตจะยังไงเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นมนุษย์เรามักจะมีความร่วมใจ
อืม
กันในยามแบบนี้นะฮะถ้ายามสบายมันไม่ค่อยมีใครร่วมใจมาหาเรื่องตีกันเองนะฮะส่วนใหญ่นะแต่เมื่อยามลำบากเนี่ยยามนี้เรียกว่ายามลำบากแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยยามแบบนี้เนี่ยคนจะร่วมมือร่วมใจกัน ใช้เรื่องนี้ให้เป็นประโยชน์
อืม
ต้องทำให้เป็นนะครับต้องเล่นเรื่องนี้ให้เป็นต้องเอามันมาเป็นแรงผลักดันให้ตามหาเป้าหมายด้วยกันไม่ใช่ทำให้คนกลัวแล้วสั่นไปหมดต้องทำให้กลัวแบบอยากสู้ต้องทำให้กลัวแบบกระหายอยากสู้กลัวนิดๆแต่อยากสู้เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องเนี้ย เป็นเรื่องสำคัญ นะฮะ
เรื่องการจูงใจให้ทีมแบบอยากสู้อะค่ะพี่แท็บมีเทคนิคอะไรไหมคะทำยังไงให้จูงใจทีมได้
อันดับแรกต้องไปดูก่อนว่าคนของเราเป็นยังไงคือมนุษย์
เราวิเคราะห์คนกลุ่มนั้นก่อน
เราต้องวิเคราะห์คนก่อนคือคนของเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะมนุษย์เรามันไม่เหมือนกันนะบางคนขู่เยอะเกินไป ก็กลัวแล้วทำอะไรไม่ได้บางคนต้องใช้แรงขู่เยอะหน่อยถึงจะขยับตัวพอไปวิเคราะห์เราก็ดูว่ามาตรการประมาณไหนเหมาะสมแต่ผมบอกเลยว่าโอกาสแบบนี้ไม่ได้มาบ่อยๆนะฮะโอกาสแบบนี้เนี่ยควรจะเป็นเวลาในการสร้าง
อืม
unity ของทีม
ซึ่งเมื่อกี้ก็มีคนถามว่าอย่างเรื่อง drive ที่บอกว่า motivate team ค่ะอยากให้พี่แท็บแชร์ว่าพี่แท็บใช้วิธีอะไรในการ drive ทีมจากประสบการณ์ของพี่แท็บเองให้ถึงตามเป้าหมายที่ตั้งไว้
คือถ้าพูดเป็นรายบุคคลเนี่ยคือเราต้องดูว่าแต่ละคนเขามีความคาดหวังมี incentive อะไรใช้คำนี้แล้วกันเนาะแล้วเราก็พยายามเอานั้นนะไปคุยกับเขาว่าเนี่ยเราความคาดหวังองค์กรเป็นแบบนี้
อืม
incentive ของคุณแบบนี้เรามา
อืม
align กันได้ไหมเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ
ค่ะ
นะครับ
แล้ววิธีการสื่อสารเราสมมติว่ามันมีเป้าหมายใหม่อย่างพี่แท็บบอกว่าปีนี้ศรีจันทร์จะมียอดเท่านี้เวลาสื่อสารเรื่องเป้าหมายเพื่อให้คนน่ะ รู้สึกว่าอยากทำอ่ะพี่แท็บสื่อสารแบบรวมหรือว่า ค่อยๆไปทีละส่วน
คือเราต้องพูดก่อนว่าเราทำเรื่องนี้ไปทำไมสำคัญมากคือต้องให้เหตุผลว่าทำไมถึงต้องทำเรื่องนี้
อ่า อืม
เสร็จแล้วเราค่อยมาบอกว่าแล้วไงต่อ นะฮะเราไงต่อเราจะทำยังไงดีแต่ต้องบอกว่าทำทำไมสำคัญมากบางทีเราบอกว่าเราจะเอาสมมุติเราบอกว่าเราอยากได้ยอดโต 25% ในคำถามคือทำไมต้อง 25% คุณเอาตัวเลขนี้มาจากไหน
ค่ะ อ่า
ไม่โตได้ไหมอะไรเงี้ยเนาะ
อ่า
ไม่โตไม่ได้แต่ว่าพูดถึงอะนะมันก็ต้อง เล่าก่อนนะครับ
เราจะเป็นคนที่ เป็นผู้นำที่คนอยากไปด้วยอ่ะเราจะเป็นยังไง แบบว่าให้คนชอบในตัวเรา มันฝึกได้ใช่ไหมคะ
ฝึกได้ครับ
อืม
ไม่ง่ายส่วนตัวก็ไม่ได้ทำได้ตลอดแต่ว่าคิดว่ามี 2-3 เรื่องเรื่องที่หนึ่งคือ เขาเรียกว่า ทำให้เห็นเป็นตัวอย่าง คือไม่ใช่พูดอย่างเดียว สมมติเราบอกว่า พี่อยากให้ทุกคนเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มีความครีเอทีฟเสนอไอเดียใหม่ๆ อยากให้ทุกคนมีไอเดียใหม่ๆมาคุยกันนะทุกคนอยากเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่ไอหัวหน้าเนี่ย ไม่รับไอเดียใหม่เลยเนี่ยตัวอย่างชัดเจนว่าเราไม่ได้ทำเป็นตัวให้เป็นตัวอย่าง
อืม
เราพูดอะไรเนี่ยนะฮะต้องทำให้ดูเป็นตัวอย่างด้วย เราอยากให้ทุกคนมาตรงเวลาหงุดหงิดมากเลยเวลาคนมาไม่ตรงเวลาแต่หัวหน้าบางทีก็มาสายอย่างเงี้ยก็ไม่ได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะเพราะเนี่ยอยากได้อะไรต้องทำให้ดูก่อนนะ
แต่เรา <laughs> อ่า อืม
อันที่สองเนี่ย คือจะใช้คำว่า walk the talk ก็ได้ภาษาอังกฤษบอก walk talk คือคุณพูดอะไรก็ทำให้ได้อย่างนั้น อันที่สองเนี่ย คือ promise less deliver more หัวหน้าที่ดีเนี่ยต้องสัญญาน้อยแต่ส่งมอบเยอะไม่ใช่กลับกัน อันที่สามคือ เป็นผู้ฟังผู้ฟังสำคัญกว่าผู้พูดมันโลกนี้มีคนพูดเยอะแล้วนะฮะ พอเป็นผู้ฟังที่ดีเนี่ยบางทีเนี่ยหัวหน้าจะสังเกตว่าหัวหน้าบางคนเนี่ยที่คนเขาศรัทธามากๆเนี่ยไม่ต้องพูดเยอะ แต่ว่าฟังแล้วรู้จังหวะที่จะพูด นะฮะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
ถ้ามาพูดถึงเรื่องของการโปรโมทบ้างค่ะพี่แท็บการ ทำให้สินค้าเราเป็นที่รู้จักการสร้างแบรนด์ awareness เนี่ยถ้าเราจะโปรโมทโดยที่หลายคนก็มีต้นทุนจำกัดทุกองค์กรไม่ได้สามารถมีเงินในการไปโปรโมทได้เยอะเราจะทำยังไงให้การโปรโมทนั้นนะคะมีประสิทธิภาพเพราะว่าถ้าไม่โปรโมทคนก็ไม่รู้จัก เราจะใช้วิธีไหนโปรโมทได้บ้าง
โอ้ยุคนี้มันมีวิธีเยอะกว่าสมัยก่อนสมัยก่อนเนี่ยครับการเข้าถึงสื่อเนี่ยมันต้องใช้เงินทุกอย่างเลยนะเรียกว่า 100% นะ แต่ว่ายุคนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าคนที่เขานำเสนอเอายกอย่างโซเชียลมีเดียเพื่อทุกคนเห็นภาพง่ายๆนะโซเชียลมีเดียเนี่ยคนที่เขานำเสนออะไรบางอย่างที่มันมีคุณค่าจริงๆอ่ะ
อืม
กับคนที่ดูนะฮะเราจะพบว่าเฮ้ย มัน ไม่ต้องใช้เงินเลยหรือว่าใช้น้อยมากเนี่ยเขาก็มีคนติดตามเยอะแยะ ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ มันเลยต้องพยายามหาทางดูจริงๆวิธีการหนึ่งที่ง่ายที่สุดเลยนะในการทำเรื่องเกี่ยวกับการสร้างแบรนด์การสร้างการเป็นที่รับรู้เนี่ยคือการให้ความรู้ผู้คน
ค่ะ
อันนี้คือไม่ต้องคิดอะไรมากครับเรามีความรู้อะไรเราให้ความรู้นั้นกับผู้คนเพียงแค่คุณทำอาหารเก่ง หรือว่าคุณทำอะไรเก่งนะแล้วคุณให้ความรู้กับผู้คนอาจจะเป็นอะไรที่มันนิชมากนะครับเช่นสมมติคุณเล่นกีตาร์เก่งอย่างเงี้ยนะเราลองคิดภาพคนหนึ่งเล่นกีตาร์เก่งมากอยากสอนกีตาร์ทุกคนเพื่อให้ทุกคนที่เล่นกีตาร์ไม่เป็นเล่นกีตาร์ได้ง่ายขึ้นแบบนี้ คิดว่าจะมีคนตามไหมมีอยู่แล้วใช่ไหมมีเยอะแยะนะฮะเพราะฉะนั้นการให้ความรู้คนการให้แรงบันดาลใจกับคนการให้ เสียงหัวเราะกับผู้คนก็ได้พวกเนี้ย ในที่สุดมันก็เป็นเพียงแต่มันต้องใช้เวลา
อืม ใช่ต้องทำ
มันต้องใช้เวลา
สม่ำเสมอ
ช่องสม่ำเสมอต้องใช้เวลาอย่าคิดว่าทำวันสองวันแล้วจะได้มันไม่ได้อยู่แล้ว
ใช้เวลา นอกจากการโปรโมทแล้วไอตัว product ของเราเองอะค่ะเรารู้สึกว่าเออช่วงนี้มันขายยากจังเลยเราก็เลยลดราคากลายเป็นว่าพอลดราคาปุ๊บอาจจะมีสงครามราคาเกิดขึ้นเพราะว่าคู่แข่งก็จะเล่นเรื่องราคากันเราจะจัดการหรือว่ารับมือยังไงดีเพราะเราเองก็ไม่อยากจะเข้าไปอยู่ในสงครามราคานั้นนะคะพี่ทัศน์
คือจริงๆเราต้องพยายามหลีกเลี่ยง price war ให้ได้อย่างมากที่สุดเท่าที่จะทำได้อันนี้พูดจริงๆว่า price war เนี่ยท้ายที่สุดแล้วคนชนะคือคนเงินเยอะสุดเสมอ
แบบบานยาวใช่ไหมคะ
นะฮะ ต้องใส่บานยาวใช่ แล้วมันเป็นแบบนี้มาตลอดนะฮะ
อืม
เราถึงเห็นว่าหลายๆธุรกิจเนี่ยเขาพยายามหลีกเลี่ยงการเข้าสู่สงครามราคากันเราดูก็ได้เนี่ยว่าสงครามราคา EV ที่จีนเนี่ยจะจบที่ไหน นะฮะเดี๋ยวก็ดูเลยว่ามันจะไปจบที่คนเงินเยอะสุดแน่นอนหรือแม้รัฐบาลก็ต้องเข้ามาแทรกแซงมี2อย่าง เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้ตลอดครับประวัติศาสตร์สอนเรามาเสมอว่า price war เนี่ยเล่นเท่าไหร่ก็เจ็บ โดยเฉพาะคนตัวเล็กเจ็บกว่าเสมอต้องออกจาก price war ให้ได้ก็มีวิธีหลายอย่างนะครับ การทำของเราให้แตกต่าง
อืม
ในเชิงคุณภาพในเชิงการ present อะไรก็ได้คือมันไม่ได้ต้องแตกต่างคุณภาพอย่างเดียวนะมันแตกต่างได้หลายอย่าง
ค่ะ
เราต้องถามตัวเราว่าเรา obsess กับลูกค้าขนาดที่เราเข้าใจเนี่ยว่าลูกค้าเราเนี่ยอยากได้อะไรจริงๆแล้วเราเข้าใจไหมว่าตลาดที่เราเล่นอยู่อ่ะคือถ้าเกิดคุณอยากเล่น
อืมค่ะ
price war เล่นได้นะครับแต่คุณต้องมีเงินเยอะจริงๆนะ ไม่ได้บอกว่าเป็นวิธีการที่ทำไม่ได้เลยไม่ใช่ทำได้แต่ว่าต้องมีเงินเยอะต้องมีกระสุนเยอะนะครับแต่คนที่เขามีวิธีอื่นเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยจะไปเล่นทำไมวิธีนี้นะเราก็ไปเวอื่นก็ได้นะครับแล้วก็เราก็จะเห็นว่าลองไปศึกษาเรื่องพวกนี้คนที่เขาทำธุรกิจเราจะพบว่า
ค่ะ อืม
ธุรกิจที่ ไม่นับที่มันใหญ่มากจริงๆแล้วก็แบบลงมาตัดราคากันเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยธุรกิจที่เติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืนเนี่ยเขาหลีกเลี่ยง price war กันทั้งนั้น
ค่ะ
นะครับเพราะว่ามันเหนื่อยฮะมันเหนื่อย
อืม
แล้วก็มันเจ็บตัวกันหมดครับ
ในวันที่ธุรกิจค่ะต้องแข่งขันด้วยคุณภาพคนมากกว่าผลิตภัณฑ์การลงทุนใน soft skill หรือว่า emotional intelligence เนี่ยสำหรับพนักงานมองว่าคุ้มค่าและวัดผลได้ยังไงบ้างคะ
คุ้มค่าแน่นอนฮะแต่ว่าวัดผลอาจจะยากนิดหนึ่งเพราะว่า metrics ต่างๆที่ถูกวัดผลในทุกวันนี้เนี่ย มันยัง อาจจะยังไม่ส่งผลออกมามากแต่ในอนาคตอันใกล้นี้ เราเริ่มเห็นแล้วนะครับยกตัวอย่างนะครับมันมีสตาร์ทอัพหนึ่งเขาทำน่าสนใจมากคือ เวลาเราใส่พวกเครื่องวัดอย่างเงี้ยไอ้ wristband วัด Whoop เบิร์บอะไรเนี่ยนะแล้วลองนึกภาพว่าทุกคนในบริษัทใส่หมดนะฮะ แล้วเดินเข้ามาเนี่ยมันสามารถมอนิเตอร์ระดับเลเวลของฮอร์โมนสำคัญบางตัวได้แปลว่าเราสามารถบอกได้ว่าวันเนี้ยทีมงานของเราเนี่ยมีระดับเซโรโทนินเฉลี่ยเท่าไหร่ พร้อมจะรับกับเรื่องยากๆไหมมีระดับ ออกซิทอกซินเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ได้เลยนะ
อืม
คือมันอย่างนั้นได้เลยแปลว่าอันนี้คือพูด advance แต่ว่าในอนาคตเนี่ยเรื่องนี้จะถูกวัดผ่านแบบนี้ได้
อืม
นะครับแต่ว่าวันนี้เราจะวัดแบบกว้างๆอ่ะเช่นเราบอกว่าเฮ้ยทุกคนมันเราลงทุนกับเรื่องนี้มากๆเนี่ย แล้วการทำงานมันดีขึ้นไหมคนมันพูดจากันน่ารักขึ้นหรือเปล่าพวกนี้ก็วัดได้แต่มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร passive
ภาพ ภาพกว้างหน่อย
คือเป็นเหมือนกับแบบสอบถามอ่ะคือถามทีหลังแต่อนาคตจะ active แล้ว
ค่ะ อ่า
นะฮะอีกหน่อยคุณไปหาหมอคุณมีพวกนี้เนี่ยเขาจะบอกเลยว่าคุณเนี่ย เครียดเกินไปหมอรู้ได้ไงว่าเครียดเกินไปก็ค่ามันบอกมาตลอดมันเก็บมาทุกวันเขาก็จะบอกได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เทคโนโลยีต่างๆกำลังจะมาที่ทำให้เราเนี่ยจะสามารถวัดของที่ไม่เคยวัดได้มาก่อน
ทีนี้มีคำถามหนึ่งว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าธุรกิจของเราเนี่ยไม่ควรไปต่อแล้วตรงไหนที่ควรหยุดจริงๆเรื่องของการหยุดหรือการตัดคัดอะไรก็เป็นสิ่งที่ต้องรู้ใช่ไหมคะ
การหยุดก็สำคัญ คือเราก็คงจะต้องตอบคำถาม 2-3 เรื่องครับว่า1ของที่เราทำอยู่เนี่ย ยังมีคนต้องการอีกไหมต้องการไหมต้องการอันที่1นะ2ไอคนที่ต้องการอ่ะเขายอมจ่ายตังค์เปล่า นะฮะ3ถ้าเขายอมจ่ายตังค์เนี่ยเขายอมจ่ายตังค์ซื้อเรื่องนี้จากเราไหม ถ้าตอบ no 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 หมดเนี่ยนะก็อาจจะไม่ควรไปละ
อืม
นะเราก็ต้องมาวิเคราะห์ลักษณะแบบนี้นะครับ
ค่ะ ซึ่งในโลกที่ AI ค่ะเข้ามามีบทบาททักษะของพนักงานนะคะเพื่อให้องค์กรอยู่รอดอะต้องพัฒนาทักษะอะไรที่คิดว่ามันจะทำให้ ช่วยให้รอดมากขึ้นค่ะ
ถ้าพูดเป็นแบบภาพกว้างนะครับมันคือทักษะการเรียนรู้เรื่องใหม่
อ่า
การทิ้งของเก่าเรียนรู้เรื่องใหม่นี่สำคัญมากแต่มันใหญ่มากนะทักษะเนี้ยคือมันเป็นเรื่องที่แบบมันต้องฝึกมันเริ่มต้นจากทัศนคติก่อน ยกตัวอย่างนะครับคนที่เป็นทัศนคติแบบน้ำเต็มแก้วเช่นแบบว่าฉันเก่งทุกเรื่องอะไรแบบนี้นะ พวกเนี้ย ไม่รอดนะฮะเก่งแค่ไหนก็ไม่รอดบอกเลยเพราะว่า
อืม
มันไม่ได้เกี่ยวกับความสามารถในการเรียนรู้แต่เพียงอย่างเดียวมันคือความเชื่อด้วยว่าคุณต้องเรียนหรือเปล่า คนมันจะมีคนที่ไม่คิดว่าต้องเรียนอ่ะเก่งที่สุดในโลกแล้วเนี่ยไอ้พวกนี้ไม่รอดนะฮะคือยังไงก็ไม่รอดนะฮะเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนเร็วมากเราเห็นไหมว่าGemini
อืม
Veo 3เนี่ยโอ้โหทำ gen วิดีโอนี่คือโหดมากนะฮะโหดสุดๆแต่แม้กระทั่งตากล้องมือลำดับต้นๆของประเทศไทยทุกคนเขาบอกว่ายังไงเขาก็ต้องเรียนเรื่องนี้เพราะว่าเขารู้แล้วโลกมันมาทางนี้พวกนี้จะรอดฮะ
ค่ะ
พวกนี้จะรอดแต่มันก็จะมีคนที่แบบไม่อ่ะฉันเก่งที่สุดในโลกไอ้พวกนี้ไม่รอด
อืม
ทัศนคติจึงเป็นเรื่องสำคัญเพราะมันมีคนแบบนั้นเยอะนะคนที่เป็นน้ำเต็มแก้วจริงๆที่บอกว่าโอ้โหไม่อะเราเก่งทุกเรื่องคนอื่นมันห่วยหมดพี่ถูกต้องที่สุดแล้วเนี่ยไอ้อย่างนี้ไม่รอดแน่นอนนะฮะ soft skill อะไรที่จำเป็นอย่าง skill เรื่องภาษาหลายคนว่าไม่ต้องเก่งภาษามากเพราะ AI อาจจะทำได้เรื่องภาษานี่น่าสนใจ คือ ผมตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดขนาดนั้นนะแต่พอเริ่มเห็นความ advance ของมันแล้วเนี่ย ก็อาจจะประมาณหนึ่งนะครับแต่ผมคิดว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยโอเคเราอาจจะไม่ต้องพูดแบบ fluent สุดๆแต่เราต้องรู้ว่าอย่างน้อยที่สุดนะเราต้องรู้ว่าอะไรถูกผิดอ่ะ คือเราต้องมีความสามารถประมาณที่จะบอกได้ว่าที่มันแปลมันอ่ะถูกหรือเปล่า
อ่า ถูกไหมอ่า
นะไม่งั้นมั่วไปนี้อาจจะไปไกลได้เลยถูกไหมฮะเพราะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องมีความรู้ประมาณนั้นแต่ soft skill ยุคนี้ผมว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องภาษาหรืออะไรเงี้ยซะเยอะละ
ค่ะ
มันจะเป็นเรื่องของการจัดการตัวเองความสามารถในการคิด วิเคราะห์ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเรื่อง half truth หรือว่าเป็นเรื่องข่าวเท็จ
ค่ะ
นะครับความสามารถในการจัดการอารมณ์ความคาดหวังของคนอื่น อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นเรื่องพวกเนี้ยที่มาหรือแม้แต่ความสามารถในการไม่พูดในยามที่ไม่ควรพูดเฮ้ยนี่เป็นเรื่องที่พี่เพิ่งรู้ว่ามันยากเหมือนกันนะ
อืม อืม
ความสามารถในการ อยู่เฉยๆอะ
อ่า
ในยามที่ต้องอยู่เฉยๆอะนะฮะคือคนที่มันแบบ alert active มากทำเรื่องนี้ไม่ยาก คือเวลามีอะไรอยาก action
แต่อาจจะไม่ถูกจังหวะ
แต่มันมีบางเวลา
มันอาจจะยังไม่ถูกจังหวะ
ที่ไม่ควรทำอะไรเลยอยู่ควรอยู่เฉยๆนะฮะพวกนี้คือ
ซึ่งบาง
soft skill หมดเลย
ตอนนี้ไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนเลยขอเติมไฟหน่อยค่ะขอทำยังไงดีว่าให้เราเนี่ยมีไฟคิดว่าเป็นคำถามส่งท้ายที่ส่งไปถึงทุกคนที่ฟังอยู่ในห้องซูมนี้ค่ะ
ต้องลงมือทำอะไรสักอย่าง บางทีเป้าหมายหรือแรงบันดาลใจหรือ purpose ของชีวิตเนี่ยมันไม่ได้มาจากการคิดนะครับ ว่าเรามาคิดว่าเราต้องคิดอะไรให้ออกก่อน
แบบวางแผนก่อนแบบคิด
มันถึงจะมีเป้าหมายออกมาแต่ว่าเป้าหมายจำนวนมากเนี่ย มาจากการลงมือทำนะครับ ถ้าใครชอบอ่านหนังสือของมุราคามิเนี่ยจะรู้ว่ามุราคามิเขาบอกว่าเวลาเขาคิดอะไรไม่ออกเขาจะไม่คิดต่อนะเขาจะไปวิ่งนะเพราะวิ่งคือ
อืม
action วิ่งคือ action พอเรา สมองเรามันเป็นอย่างนี้มันตลกมากพอเราเริ่มลงมือทำอะไรบางอย่างเนี่ยนะฮะ พลังของมันจะมามันจะเกิดขึ้นมาจากเรื่องนี้ มันเคยมีงานวิจัยหนึ่งที่เขาทำที่อังกฤษน่าสนใจมากคลินิกนี้เป็นคลินิกรักษา โรคซึมเศร้า นะฮะรักษาโรคซึมเศร้า แต่คลินิกนี้ประหลาดมากไม่จ่ายยาเอาคนมานั่งคุยกันที่มีปัญหานั่งคุยกันหมอก็คุย แล้วก็สิ่งที่เขาให้ทำก็คือเขาให้คนที่เข้ามาอยู่ในนี้นะครับ ไป ปลูกดอกไม้ต้นไม้ที่หลังคลินิก หมอบอกว่าหมอจะจ่ายยาเพียงอย่างเดียวคือคุณต้องทำไงก็ได้ให้ไอ้ แปลงต้นไม้ของคุณอันเนี้ยมันเติบโตงอกงาม as a group นะในฐานะกลุ่มเนี้ย ให้ได้ เชื่อไหมว่าพอคนมันมีต้นไม้ต้องดูแลแล้วนะฮะ 60% เนี่ย1 เดือนอาการดีขึ้นโดยไม่ต้องใช้ยาเลยเพราะว่า เรามีอะไรทำอะ
มี action มีสิ่งที่ต้องทำ
เรามี action เราเห็นมันเติบโตแล้วแรงบันดาลใจเกิดจากตรงนั้น ขอย้ำอีกครั้งแรงบันดาลใจอะไรก็ตามเนี่ยนะครับไฟต่างๆบนโลกใบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากการนั่งคิดเอาเป้าหมายคุณก็ไม่ได้เกิดจากการนั่งคิดเป้าหมายคุณมันจะปรากฏขึ้นเมื่อคุณเริ่มลงมือทำอะไรบางอย่างคุณต้องเริ่มลงมือทำอะไรบางอย่างเสร็จแล้วตอนนั้นเป้าหมายจะมา เป้าหมายจะมาเนี่ยคำตอบนี้ถูกเลยคุณป่าเนี่ยถูกต้องเลยนะฮะเขาให้เหตุผลในการมีชีวิตถูกต้อง
อืม อ่า
พอเราทำปุ๊บเราจะค้นพบว่าเฮ้ยเรามีที่ทางยืนอยู่บนโลกนี้ว่ะทุกคนมีหมดพอเริ่มลงมือทำปุ๊บเราจะพบว่ามีมันอาจจะเป็นอะไรก็ได้คุณอาจจะไปเจอมันในเพื่อนร่วมงานคนข้างบ้านไม่รู้เหมือนกัน ในงานบางอย่างที่คุณอาจจะไม่เคยคิดถึงมาก่อนเลยก็ได้นะฮะแต่ผมยืนยันว่ามันไม่ได้มาจากการนั่งอยู่ที่ห้องแล้วคิดว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับฉันบ้างแต่มันจะมาจากการ ลงมือทำครับ